เราเป็นประชาชนที่ไม่กลัวเมียอยู่แล้ว ถ้าสมมุติว่าเมียขัดใจผมนะเลิกเลิกกูบอกเลยวันนี้มีมวยได้ใส่กันแน่นอน
พูดไม่ออกเลยอะเจอสีนี้อะ
เอามึงถามไอ้แบงค์มันต้องแว้นใช่ไหม
เอางี้เดี๋ยวกูเอาสีสเปรย์พ่นให้ใหม่
ไม่
อย่าทำตาโตแล้วตบเบ้าตาหลุดตบเบ้าตาหลุด โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าเฟรม90องศาแล้วอยู่กับ
สันขวานยักษ์ X2
แล้วก็อยู่กับน้องเกมเบบี้เบฟนะครับผมก็สำหรับในวันนี้คือ
อะไรเนี่ยแล้วทำไมต้องมาเปิดหลังบ้านถามก่อน
เราอยู่กับผู้ชนไม่เอ้ย
กลัวเมีย
อะไรนะอะไรนะพี่
เ
กลัวเมีย
กลัวเมีย
ราอยู่กับผู้ชนไม่กลัวเมียนะครับทุกคนคือวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าวันนี้ผมจะไปลงล้อใหม่เว้ย
เอ อแต่ว่าขัดใจเมีย
คือบอกเลยว่า ใช่คือทะเลาะ
เอาเมียเอาแบบไหนเมียชอบแบบไหน
กันตั้งแต่เช้าแล้ว
เมียจะเอาสีดำ
แต่กูจะเอาสีทอง
คือ
จะสีน้ำเงินน้ำตาล
แล้วลายอะไร
เออ
ลายเดียวกัน
เฮ้ยที
ทีใช่
อ๋อ TE แต่เมียจะเอาสีดำ
เลย
ใช่
ใช่คือความเห็นตรงกันแล้วล่ะแต่ว่ามันทำสีดำแต่ว่าเราจะเอาก้านที่มัน
การยก
ก้านยกด้วยเฮ้ยแล้วบอกว่าใส่แต่งอ
การยก
c เซสซอรี่ได้ไหมไอ้พวกกรอบขอบน็อตสีอะไรเงี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเขาแต่งให้เดี๋ยวเขาจะมีข้อปั๊มมาให้
เออ ชอบปั๊ม
อ๋อเอาแบบสวยๆเลยใช่ไหม
เขาแถมให้อยู่แล้วเดี๋ยวบอกเจ๊ให้แถมให้
เฮ้ยแล้วเขาล้างรถให้เราได้ไหมเมื่อวานไปลุยวิบากไม่ได้ล้างเลย
ก็ไม่ต้องล้างเดี๋ยวเขาจะล้างแค่ล้อแค่นั้นแหละ
ล้างทำไมอ่ะ
ล้างแค่ล้อที่เหลือเปิดเหมือนเดิม
ล้างให้ล้อพอ
แล้วเราก็ไปล้างเอง
โอ้โห งั้นเอางี้คือบอกเลยว่าถ้าเราไปเนี่ยเราเป็นประชาชนที่ไม่กลัวเมียอยู่แล้ว
อะไรนะ
ไอ้แพ้
เราเป็นเฮ้ยเราเป็น
ไอ้
ก็เอาเงี้ยคือเราก็เดินไปชิวๆเลยบอกว่าไปธุระก่อนเดี๋ยวมาที่
อ่า ตีเลย
เอาฮะ
เอาไปตีเลย
ตีดีอะไร
เออเอาว่าเจ๋งว่าเด็กก็เปลี่ยนล้ออีก
ตีดี คือบอกเลยว่าวันนี้ถ้าสมมุติว่าเมียขัดใจผมนะเลิกเลิก
เหี้ยน้ำลาย
เลิกอะไรเลิกอะไร
เขาด่ากู
เลิกอะไร
เลิกไงเลิกกับแม่งเลย
ใช่เหรอ
ถ้ามึงไม่ชอบนะกูแต่งคันนี้นะเลิก
ทำไม
เอาแพ้มาแล้วไปอีก
เฮ้ย
เอ้ยข้างหลังเอ้ยอะไรโอ้ยหยองอะไรเนี่ย หลอนเหรอ
ทำไมออกเร็วจังวะ
โอเคทุกคนงั้นเอางี้งั้นเราเปิดคลิปไปเลยดีกว่าไป
ไปดิเดินไปดิเดินไปดิ
เดินพ่อมันก็ปิดก่อนดิ
ปิดทำไมโอ้ยถ่ายแม่งเลยไอ้เหี้ย
ไปพี่ยักษ์ แม่ผมมาแล้วพี่ไปล้างรถก่อน ไปล้างรถหน้าปากซอยเดี๋ยวมาไปเปลี่ยนล้อไปเปลี่ยนล้อไปเปลี่ยนล้อ
เฮ้ยพูดดังๆดิพูดดังๆ
ดังๆพ่อมึงไง
พูดดังๆดิ
เดี๋ยวว่า เอารถมาดิกุญแจรถไหนอะ เฮ้ยไอเกมเอารถมึงไปรับด้วย
อะไรพูดดังๆดิไปไหน
มึงเอารถมึงไปรับด้วย กินบ้างดิ
พูดเพราะ
ครับกินบ้างดิครับกินบ้างดิครับ
เป็นไงอร่อยไหม
อร่อยมากเลยเดี๋ยวเขารถไปล้างก่อนนะเดี๋ยวมา
ไปไหนฮะ
รถไปล้าง
ล้างรถเหรอ
รถใครเมื่อคืนแกเพิ่งล้างรถตัวเองไป
ยังไม่ได้ล้างไปดูได้เปิด
อะไรมั่วเอาลิ้นพันเอา
เปิดอะไรเมื่อคืนเฟรมล้างรถทั้งคืน
ลิ้นพัน
ล้างแต่มอไซค์แพ้อย่าไร้สาระ
เป็นเมื่อไหร่ไร้สาระล้างตั้งนานเมื่อคืนอ่ะกว่าจะขึ้นห้อง
อะไร
ไปก่อนเขาจะไปล้างรถ
เอารถใคร
โอ้ยโง่เนาะ เดี๋ยวไปกับพี่ยักษ์พี่ยักษ์ก็พาไปล้างรถจะได้ไม่ได้ไปส่ง
อะไร ไปร้านไหนเนี่ย
ร้านคาแคร์
ร้านใคร
ร้านไหนอะ
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมอะไรอะ
ทำไม
ทำไมไม่ต้องไปสามเหลี่ยมตรงนี้ก็มีร้านข้างหน้าเนี่ย
ก็ร้านสามเหลี่ยมไงมันชื่อสามเหลี่ยมไปถามเอาไปถามพี่แบงค์เลยแกกลับไปถามพี่แบงค์ไป
ไม่ใช่
ไปสี่เหลี่ยมไม่ได้เหรอ
ไม่ จะไปไหน
กูจะไปล้างรถโคตรแม่มึงเอ้ยรถมันตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยจะได้ออกไป
แหมเดี๋ยวนี้ฉันชอบออกไปข้างนอกอย่างเลยเนาะ
เออ
ก็ออกไปล้างรถ
แม่งมีพิรุธนะเนี่ย มีพิรุธเนี่ย
เอาแล้วไปไหนกันนะ
ก็ให้เมียไปด้วยไม่ได้เหรอ
พ่อข้าวไปเก็บ ไม่ต้องไป
ไปด้วยอะไรปะ
ฮะ
ไม่ได้จะไปล้างรถโอ้ย
ก็
เขาไปนั่งรถเล่นด้วยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้กินมะม่วงไปเถอะ
ไปเป็น
ไม่เป็นไรไปด้วย
ไม่เอา ไอ้เกมมึงก็ขึ้นรถมึงรอเฮียเลย
เอาแค่ล็อกรถด้วย
แหม
จะไปไหนนักหนา
เอาแล้วล็อกรถด้วย
มึงก็ไปขึ้นฝั่งนู้นสิ
เอา
เอาแค่ล็อกรถด้วยอ่ะ
ปลดล็อกดิ ปลดล็อกดิ เอา ปลดล็อก
เอาเราไม่ให้เมียไปอ่ะ
ไม่ให้เมียไป ไม่เดี๋ยวเอาโหแพ้รถมันเต็ม
เต็มตรงไหนวะข้างหลังยังเยอะเลย
ไม่เต็มข้างหลังก็มี
ไม่เดี๋ยวนั่งรถพี่ยักษ์อีก
ที่เหลือก็เหลือที่หนึ่ง
ไอเดี๋ยวต้นกล้าไปด้วยจะไปรับต้นกล้าต้นกล้าจะไปล้างรถ
มันเขานั่งตรงกลางก็ได้
ไม่ได้แพ้ก็อย่าไร
เว้ยไปนู่นไปนี่อยู่นั่นแหละ
เออ
เพิ่งเข้ามาออกไปอีกแล้ว
ก็เดี๋ยวมา
โดนโดนโดนนะโดนนะโดน
จะเกิน1 ชั่วโมงนะ
จะไปไหนวะ1 ชั่วโมง
เออปกติก็ชั่วโมงละน้ำเนี่ยฮะ
เออ โธ่ก็นึกว่าแน่ไอ้เหี้ย คุยเหมือนเก่งไอ้เกมมึงว่ามันจะทะเลาะกับกูไหมวันเนี้ยกูบอกให้ไอ้สัตว์เดี๋ยวเปิดวาร์ปไปเจอที่นู่นดีกว่าบางคนถามว่ากูตามจากไหนนี่เกม
อะไรอ่ะ เจ็ดโคกไอ้เหี้ยปล้น
กูบอกให้
ขโมยเงินเมียก็มึงเนี่ย
ไม่ได้ขโมยเงินเมียเนี่ยเป็นเงินเมียเมียเขาจัดมาให้แหละแต่
เอาเหรอ อ๋อคือเมียบอกให้ไปเปลี่ยนตามใจเขา
ใช่แต่ว่ากูไม่เอาแล้วบอกเลยไม่ได้ล้อเล่นด้วยได้ล้อแท้ล้อจริงด้วยกูบอกให้วันนี้จัดหนักเฮ้ยแล้วเมื่อไหร่มึงจะลงล้อทีมารถมึงไงเกมรถมึงเอ้ยมึง
แต่เรา ใจเย็นดิ ไม่มีงบ
ไม่มีงบเหรอ
เออ
งั้นเอางี้งั้นเดี๋ยวเราไปเจอที่ร้านล้อดีกว่าก่อนไปแนะนำเว็บสุ่มหน่อยได้ไหม
เออ เอาดิ
125โซนกูบอกให้นี่เวลาไม่มีตังค์นะแนะนำไปเล่นสามารถกดได้ทั้งบัตรทรูแล้วก็บัตรเติมเงินกาลีน่าแล้วก็อีกอย่างนะยังเอาออกมากินขนมเซเว่นได้ด้วย
เออแจ่ม ใช่ เออแจ๋วเลย
เดี๋ยวไปเล่นให้ดูเลยเปิดวาร์ปไปเลย
ได้ไป
ผมเลิก
เลิกกับเมีย
ไม่
เลิกแต่งรถเหรอ
เลิก
นี่ใส่ล้อนี้
อะไร เฮ้ยเออน่ารักดี
นี่
โอ
เออคนนี้เลยพอ้
ย
ไป
ลายนี้เลยที่มันจะเอาเนี่ย
เออ
ร้อยน้อยโคตรบอกเลยว่าเราทำตามใจคุณดูแล้วมันเป็นล้อ TE 37ก้านยกสีน้ำตาลเข้ม
พี่ยักษ์บอกว่า 20ดีกว่า
ฮะ โอ้ย20มันใหญ่ไป
เต็มเลยไง
เต็มซุ้มเลยหล่อเลย
เต็มซุ้มอ่ะอย่างหล่ออ่ะ
แต่มันจะได้ยางบางมาก
โอ้ไม่เอาไม่เอาเพราะว่าเราเน้นขนของแล้วก็เน้นลุยป่าเดี๋ยวก็มีอีเวนต์เข้าป่าอีกเสี่ยยูอภิชาติ8นิ้วบอกว่าอยากจะเจออะไรวะอภิบาก
วิบาก
เขาบอกว่าสองคนผมแบบไม่ได้แดกเขาเมื่อวานไม่เห็นแล้วว่าก็ล็อกคันเร่งแบบสุดติ่งกระดิ่งแมวอย่างนี้
ไม่เห็นกูไม่ได้ไป
เดี๋ยวก็ไปใหม่คือบอกเลยก็ต้องขอบใจพี่ยักษ์นะครับผมพี่ยักษ์เป็นคนพาเรามาที่นี่แล้วก็เจ๊
ว่า
เดี๋ยวเจ๊โอ้ยตรงนี้มีน็อตให้เลือกด้วย
ใจ
เรียกซะตกใจเลย
เรียกครับเจ๊ตกใจ
เจ๊จะเดินไปไม่เป็นเลยอ่ะ
อ่ะ
อันนี้
เอาสีชมพูเอาใจ
อันนี้
แถม
เมีย
เอา
เฮ้ยพี่แนะนำสองสีนี้
เลือกเลย
ดำแดง
ผมว่าสีแดงดีกว่าสวยดีเจ๊
เอาถ้ามึงจะเอาสีแดงมึงเอารถกูไหมกูเอาสีดำ
เออ
มึงถอดสีแดงรถกูเลยน่ะ
สลับกัน
โอ้
เอาพี่ยักษ์ใส่
ไม่เหลือเอาสีดำดีวะสีไหนสวยวะ
เอา
สีดำสวย
สีดำดีกว่า
นี่เย็นนี่ปั๊มแลมโบ
อันนี้
ไม่ใช่ยูนิคอร์น
พิเศษสำหรับ
อ๋อดีให้เฉยใช่ไหมเจ๊
เดอะแก๊ง
ได้
สีแดง
สีแดงเลยเจ๊สีแดง
น็อตดำ
อันนี้ดำเอ้ยแล้วที่ไอ้มันมีที่ครอบอยู่อะพี่นึก
เยอะ ฝาครอบดุม ต้องไปซื้อเอา
เฮ้ยที่เจ๊แถมเลย
เดี๋ยว เย้
เฮ้ บอกเลยวันนี้แต่งให้สุด
อย่างเงี้ยใครที่มาขอนแก่นอยากเปลี่ยนยางก็ต้องนี่เลยนะ
ต้องที่นี่เลย
ร้านอะไรนะ
พี่ชาย
พี่ชาย
เฮ้ยแล้วก็อีกอย่างนึงเว้ยทุกคนคือรถเรามันแต่งสุดยังไงเกม
ยัง
พี่ยักษ์มีอะไรที่จะแต่งไหน
ดูมาดูดิ
ไปให้สุด
เอ๊ะสีม่วงอ่ะ
อันนี้เอาใจเมียไหม
เอาใจเมีย
อันนี้ไปให้สุดมันก็จะมีให้เลือกสี
อ๋อนี่เอาใจเมียแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพี่บอกเลยว่าเอาอย่างนี้ดีกว่ามึงชอบสีไหนชอบสีแดงไหมมึงเดินมาแม็กแล้วมาลองเทียบดู
เออ
มันต้องสีม่วงเทียบดูดิ สีมันต้องกับกะหรี่กะหรี่หน่อยอ่ะ
อันนี้คือเอาใจเมียใช่ไหม
ไม่น่าเอาใจ
เฮ้ยได้อยู่
สวย แต่ว่าสีแดงมันจะไม่สวยเพราะว่าน็อตเรามันจะไม่มันจะไม่สวย
มันก็จะกลืนไง แดงมันก็กลืนไปเลย
เฮ้ยเอานี่นะเอานี่นะเอานี่สีม่วงเลย
สีม่วงฮะ
เออ
กูบอกเลยวันนี้มีมวยได้ใส่กันแน่นอนเฮ้ยแต่ว่าเรากลับบ้านไปเราต้องเงียบก่อนนะสีม่วงสีม่วงเจ๊
ไปเรียกเมียมาดูเลย
ม่วงแล้วน็อตดำ
เฮ้ยเดี๋ยวเอาเมียมาดูตอนเสร็จ
เออ
ล้างรถเสร็จใหม่ๆเลย
จะถ่ายสีม่วง
นี่โอเค
โอ้โหเซตนี้
เย้ จัดเลยนะเจ๊แบบขอจัดทรงแบบสวยๆไม่ต้องโหลด
แล้วถ้าเกิดลูกค้าถ้าบอกว่ามาจากช่องอะไรนะ
อาเฟรมสันขวานยักษ์เดอะเบบี้เบฟ
ช่องป๋าเฟรม
ปกติไม่แถมเยอะขนาดนี้ถ้ามาจากช่องนี้ก็คือให้ gift set นี้เหมือนกัน
เย้
เย้
พร้อมจัดทรงล้างรถสะเอียดสะอาดทำให้สวยงาม
เดี๋ยวจัดให้ฟรีหมด
ราคาพิเศษด้วย
พิเศษสุด
เย้ก็มาได้ที่ร้าน
คิดใจ
อยู่แยกอะไรวะลืมละ
อยู่แยกชาตาพดุง
ชาตาพยุงบอกเลยว่าร้านใหญ่ๆเจ๊สวยๆ
เฮ้ยมีของแถมอีกนะถ้าบอกอย่างนี้ไม่ได้นะ
แถมอะไรอีก
แถมอะไรอีกดี
แถมอะไรอีกดีหมดหน้าตักแล้ว
โอ้ยนี่ไงเปลี่ยนน้ำมันเครื่องโมตุน
น้ำมันเครื่องเอาไป
อ่ะเดี๋ยวจัดไป
บอก อ้าว
ต้องบอกแต่ว่าต้องแคปหน้าจอแล้วบอกว่ามาจากช่องแล้วดูคลิปนี้จนจบนะ
ได้เลยแต่ว่าแถมให้ผมก่อนนะโอ้โหขอบคุณเจ๊โอ้
ได้ ได้
บอกเลยว่าโมตุน GP บอกว่าใช้ดีมากเลยนะครับทุกคนผมที่บ้านรถใช้ทุกคัน
ใช่รถมอเตอร์ไซค์เราใช้ทุกวัน
แทบไม่เหลืออะไรเลย
เฮ้ย ไม่เป็นไรเจ๊ใช้ให้ผมหน่อยโอเค เอางี้งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยขอตัวกลับไปบ้านก่อนแล้วก็เดี๋ยวอยากให้แต่งอะไรเพิ่มอีกรอดูท้ายคลิปก่อนว่าเราต้องการแต่งอะไรอีก
ก็เดี๋ยวตอนนี้ให้เจ๊เขาจัดให้เลยจัดเต็มโอเค
โอเคขอบคุณมากเจ๊เดี๋ยวผมมารับรถนะครับ
ไปทุกคนขอบคุณครับ
2,000 years later.
โอเคครับน้องๆตอนนี้ก็เสร็จแล้วก็ต้องขอบพระคุณเจ๊นะครับเดี๋ยว
ขอบคุณมากนะคะ
รอก่อนเดี๋ยวน้องก็จัดโช้คให้ตอนนี้เดี๋ยวเจ๊หาโช้คตัวท็อปให้ก่อน
ได้ค่ะได้ยินดีมากขอบคุณมาก
เดี๋ยวจัดให้ทีนี้ เราไปดูรถแล้วเรากลับบ้านไปหาภรรเมียกันดีกว่า
ตบ
เดี๋ยวตัว ฮึบฮึบ
อะไรวะเฮ้ยยังไม่เห็นเฮ้ยอะไรวะ
คือแบบว่า
เฮ้ย
ก็ไม่ได้แอคอาร์ตสมาร์ทด็อกแดกอะไรอยู่แล้วอะครับ
ไอ้เหี้ย เฮ้ยหล่ออยู่นะ
เฮ้ยหล่อด้วยหล่อไหม
หล่ออยู่นะ
เฮ้ยกูว่ามันหล่อด้วยเกม
เฮ้ยหล่อขึ้นเยอะเลย
เฮ้ยหล่อไอ้เหี้ยชอบไอ้สัส
เย็ ดปั๊มแดงว่ะเหี้ย
อะไรรับแดง
นี่
ไม่พี่เปลี่ยนเบรกใหม่ใส่เบรกแท้
เบรก ชอบที่ผาย
ใส่ของแลมโบด้วย
<laughs> ตำบล
เฮ้ยมาดูข้างหน้าที่เราต้องการคืออยากให้ซุ้มล้อมันแบบว่า
ไหนดูทางนี้หน่อย นี่ไงมันมีแบบ
เฮ้ยแต่ปิ่มนิดเดียวก็โอเคนะสวยนะ
นิดนิดเฮ้ยสวยว่ะเย
เจ๊ สวยไอ้เกม็มึงว่าสวยไหม
ด สวยดิ
มึงต้องจัดแล้วทุกคนครับใครอยากให้เกมจัดล้อแบบผมนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเบาเบาเบา
กดบวก10มา
ไอ้ชิบหายเบาเบา
แล้วกดไลค์ถึง 10,000 ไลค์ผมจะยุไอ้เกมให้
โอ้ เบาเลยเบาเลย
เอางี้เดี๋ยวตอนนี้เรากลับไปหาเมียกันดีกว่าไหม
โดนตบหัวแน่
เฮ้ยแต่กู ว่าสวยป่ะ
เนี่ยแล้วไหนคนดูบอกว่าแล้วไหนทำไมดุมมันไม่ม่วงอ่ะ
นะ ของหมดครับของหมดใจเย็นถ้าของมีใส่สวยเฮ้ยแต่ว่าสีดำมันสวยนะ
<laughs> เออเท่ดี
ไอ้เหี้ยแม่งเท่ดีว่ะ
ทึบดี
เออโอเคงั้นเอางี้เดี๋ยวเรากลับไปเจอกันที่บ้านดีกว่าป่ะ
ดู
ไอ้เหี้ยตาโตเลย
ตาโตเลยเหรอ
เมื่อกี้อยู่เนี่ยโอ้โหตาโตเป็นไข่ห่านเลย
ป๋าอยากซิ่งไหนดิวเนี่ย
บอกให้เอาสีดำ
ทำไมหรอ
เอาอะไรมาสวยวะโคตรลาวเลย
อุ้ยหล่อมันหล่อมากเลยนะเฮ้ยแพ้
บอกให้เอาสีดำ
เฮ้ยบอกว่าไงวะ
อะไร
ถ้ามันตีไม่ได้นิดเดียวเลิกเลยนะ
เลิกเลยเลิกแต่งรถ
ไม่ใช่
พูดไม่ออกเลยอะเจอสีนี้อะ
นี่บอกเลยว่าทำเอาใจกันเลยนะไม่มีคำว่าเตี้ยไม่มีคำว่าโหลดแถมสูงทรงเดิมอีกต่างหากอ่ะล้อยังเต็มซุ้มล้อดูยังไงก็หล่ออ๋อ
ไม่อะ
ล้นมาด้วยติดหนึ่ง
ไม่เอาอะเฟรมไม่เอาสีด
เอาไปคืนเลย
โอ้ยน่ารักเฮ้ย
ำ
ไปเอาสเปรย์หลังบ้านมาไป
สวย เฮ้ยมึงจะบ้าเปล่าไอ้สัตว์ไม่เอา
ไม่เอาสีดำมานะ
เอามึงถามพี่แบงค์มันต้องแว้นใช่ไหม
เอางี้เดี๋ยวกูเอาสีสเปรย์พ่นให้ใหม่
ใช่ไหมใช่ไหมเดี๋ยวเอา สีสเปรย์ดีกว่า
No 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 อย่าเลยขอร้องนะอย่านะล้างยากเหมือนกัน
มึงพ่นรถกูได้ทำสีใหม่ทั้งคัน
ผมไม่ได้พ่นไอ้เกเป็นคนพ่นผมตากล้อง
มึงอะไรเขียน
ผมไม่ได้เขียนดูในกล้องไหม
กูดูในกล้องแล้ว
ย้อนกล้องเลย
มึงยืนอยู่ยี่
ไม่ได้แล้วโอเคครับทุกคนก็บอกเลยว่า
เอ้ยมึงนอกเรื่องเหรอ
ตามใจเอ้ยไม่ต้องเรื่องก็ดีกันรีวิวรถก่อน
ตังค์มาคืนด้วย
โอ ไม่แกก็มาดู
ไม่
แพ้อย่าทำตาโตแล้วตบเบ้าตาหลุด
เจ้า
ถ้าไม่เห็นแกพี่ๆอยู่นะดี
ทำไม
งั้นเดี๋ยวกูไปแล้ว
เบ้าซ้าย
พี่แบงค์ไปแล้วพี่แบงค์ไปแล้วเอาดิ
อะไรนะ
เอาตังค์มาคืนด้วย
แพ้
บอกให้เอาสีอื่นๆ
สีนี้แหละสวยแล้วสีนี้สวยแล้วสวยมากเลยครับเฮ้ย
สีดำไม่เอาสีนี้
อุ้ย แพ้มันเกินไปหรือเปล่าจับนมเขาเหรอ
เอากลับคืนนี่
นี่ นี่โอ๊ยนี่โอ๊ย
แตก
มึงตบหน้าเมฆวัว โอเคครับทุกคนก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใครอยากให้ผมใส่ล้อนี้ยาวๆนะกดไลค์ถึง
ไม่เอาเฟรม
20,000 ไลค์ป๋าไม่มีทางถอดใช่ไหมพี่ไม่มี
เอาถอดแล้วจะวิ่งไง
ไม่เปลี่ยน
อยากได้นี้ใช่ไหมงั้นเขาก็อยากได้ iPhone 13 เหมือนกัน
เฮ้ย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 มันยังไม่ออกเลยใส่
ไม่เป็นไรใช้ iPad อย่างเดียวก็ได้
ไม่ได้
แล้วใช้โนเกียอันแดงโทรเข้าโทรออกแค่นั้นแหละ
เคลียร์
ไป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 ยืนแอครถหน่อย
ขึ้นรถคันนี้ตั้งแต่พรุ่งนี้หรือจะขี่มอไซค์
อ๋อแต่วันนี้ขึ้นอยู่
คอยดูพรุ่งนี้มาเนี่ยจะขี่มอไซค์มาคนเดียวอยากเอาคันนี้มาก็มาคนเดียวเลย
เดี๋ยวกลับบ้าน
เย้
ถ้าไม่เปลี่ยนเป็นสีดำก็ไม่ต้องมาเอาคันนี้ขึ้น้
โอ
ด้วยไม่ขึ้น ไม่
เอางี้เอางี้แกอยากได้อะไรเขาซื้อให้ทุกอย่างเลยอยากได้อะไรเขาซื้อให้ทุกอย่างเลย
บ้าน อยากได้รถใหม่อยากได้รถใหม่
โอเค เดี๋ยวซื้อให้ทุกอย่างเลยแลกกันนี้อยากได้อะไรอยากได้ครีมอยากได้อะไรเฟรมซื้อให้เลยโอเค
เบนซ์เบนซ์เบนซ์
อยากเอ้ยยิ้มแล้ว
โอ้ยบอกจะออกรถเบนซ์ให้ตั้งแต่นู่นแล้วพอโค
เออเบนซ์เบนซ์
ได้
วิดมายังไม่ได้เลยทุกคน
สัญญาเลยสัญญาว่าจะออกรถเบนซ์มาเป็นของขวัญขอแต่งงาน
โอ้
อ้าวไม่ขอไปแล้วไม่เหรอ
ขอวันแต่งงาน
จะได้แต่งเน่าแล้ว
อีเน่าแล้ว
โอเคครับทุกคนก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมบอกเลยว่ามันเจ๋งมันสวยมากครับน้องๆโปรเจกต์ต่อไปของเราบางคนบอกว่าเฮ้ยพี่ต้องโหลดหน่อยใจเย็นๆครับยังไม่มีตังค์ขอเก็บตังค์ก่อน
งั้นเอาแบบเห็นชัดๆเลยปะ
อะไรอ่ะ
นี่ไง
เฮ้ยมึงก็บ้าบอ
ฝากระโปรงเพียวคาร์บอน
เฮ้ยเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนใครอยากให้ผมแต่งอะไรอีกลองคอมเมนต์มาดูนะครับผมทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ